โอเค สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูแพม
สวัสด
สีวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทีนี้ครั้งที่แล้ว เราเรียนไปในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีใช่ไหมลูก ใช้ยังไงให้ปลอดภัย ทำความสะอาดยังไงให้ถูกต้องใช่ไหม แล้วทีนี้ครูแพมก็ได้สอนเรื่องการใช้ห้องคอมที่ถูกต้องและไม่ถูกต้อง การดูแลรักษาสิ่งของทำยังไง แล้วก็วิธีการใช้คอม การพักสายตา ทีนี้เดี๋ยววันนี้ครูแพมจะพาขึ้นเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดเก็บข้อมูล ทีนี้ครูแพมขอถามก่อนว่า เด็กๆรู้จักโปรแกรมอะไรบ้างที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูล PowerPoint เคยได้ยินไหมคะ Microsoft Word โปรแกรม Excel Movie Maker Paint ทีนี้เดี๋ยวครูแพมจะมีวิดีโอให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะอ่ะเดี๋ยวครูแพมแชร์หน้าจอให้ อ่ะเด็กๆตั้งใจดูนะคะครูแพมจะถาม
การสอนออนไลน์หลักสูตรคอมพิวเตอร์และวิทยาการคำนวณโดยไทยคิดคอม
คุณครูแพมคะนี่ยังไม่ให้เปิดหนังสือใช่ไหมคะ
เปิดเอาหนังสือหยิบหนังสือขึ้นมาด้วยค่ะ เตรียมหนังสือหรือยัง เตรียมหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ
เตรียมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ป้า
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง กับไทยคิดคอมนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องรู้จักไฟล์และโฟลเดอร์กันค่ะ
ปิดไมค์ด้วยครับ ชินภัทรปิดไมค์ครับ อันนี้เราเรียกว่าโฟลเดอร์โฟลเดอร์หรือไฟล์
เมื่อกี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ย มีทั้งรูปภาพและไฟล์ตัวอย่างการ์ดวันพ่อเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าไฟล์กันมาบ้างแล้ว แต่ถ้าเราสังเกตดีๆ จะเห็นว่าไฟล์นั้นมีลักษณะที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ ซึ่งในคาบเรียนนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับไฟล์และโฟลเดอร์ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับไฟล์หรือแฟ้มข้อมูล ก็คือข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ในรูปแบบต่างๆ เช่นไฟล์เอกสาร ไฟล์รูปภาพ ไฟล์วิดีโอ ซึ่งไฟล์ที่สร้างจากโปรแกรมต่างๆ ก็จะมีรูปกระดาษสีขาวพับมุม และมีสัญลักษณ์รูปตัวอักษรของชื่อโปรแกรมนั้นๆติดอยู่ ส่วนไฟล์ที่เป็นรูปภาพก็จะแสดงรูปนั้นๆ หรือแสดงเป็นไอคอนรูปวิว โดยเด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนหน้าที่ สิบสาม นะคะ เอ ถ้าไฟล์คือข้อมูลต่างๆที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วแฟ้มสีเหลืองนี้คืออะไรล่ะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ
ที่เก็บข้อมูล
เราเรียกว่าโฟลเดอร์
อ่าโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูล
หรือแฟ้มเอกสารนั่นเอง แล้วเด็กๆคิดว่าโฟลเดอร์เอาไว้ทำอะไรคะ เก่งมากค่ะ
ไว้เก็บเอก
เอาไว้เก็บไฟล์ต่างๆ
สาร
และเก็บโฟลเดอร์ย่อยๆ
อ่า
เพื่อความเป็นระเบียบและง่ายต่อการค้นหานั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถกำหนดรูปแบบมุมมองการแสดงไฟล์และโฟลเดอร์ ให้เหมาะสมกับการทำงานได้ง่ายๆ โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ
เราครูแพมจะทำให้
หนึ่ง คลิกที่ File Explorer รูปสีเหลืองที่ Taskbar สอง จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ ให้คลิกเลือกเมนู View สาม เลือกรูปแบบมุมมองที่ต้องการค่ะ Extra Large Icon แสดงไอคอนขนาดใหญ่พิเศษ Large Icon แสดงไอคอนขนาดใหญ่ Medium Icon แสดงไอคอนขนาดกลาง Small Icon แสดงไอคอนขนาดเล็ก List เรียงไอคอนจากบนลงล่าง Detail แสดงรายละเอียดไอคอนขนาดเล็ก Child เรียงไอคอนจากซ้ายไปขวา Content แสดงรายละเอียดไอคอนขนาดใหญ่ โดยเด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนหน้าที่ สิบสี่ นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราสามารถค้นหาไฟล์และโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะ ง่ายๆเองค่ะ มีให้เลือกตั้งสองวิธี สำหรับวิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือการค้นหาจากช่อง Search Windows เพียงแค่เราพิมพ์ชื่อไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราต้องการลงไป ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไม่มีไฟล์หรือโฟลเดอร์นั้นๆ ก็จะค้นหาไม่เจอนะคะ และวิธีที่สอง การค้นหาจากโปรแกรม File Explorer คลิกที่ File Explorer สีเหลืองด้านล่าง แล้วก็เลือกที่จัดเก็บได้เลยค่ะ ในที่นี้คุณครูจะค้นหาโฟลเดอร์ พี สองขีดสอง ของเรานะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆตามไม่ทันก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนหน้าที่ สิบห้า ค่ะ เรามาลองดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นคนเก่งจำสิ่งที่คุณครูสอนไปในวันนี้ได้บ้าง เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทดลองทำกันค่ะ สำหรับใครที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ให้ทำ
อ่า ไม่เป็นไร ทีนี้เด็กๆดูนะ เดี๋ยวครูแพมจะอธิบายโปรแกรมให้ฟังเพิ่ม เด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบสาม
เปิดแล้วครับ
เปิดไปที่หน้าสิบสามค่ะลูก
หน้าที่อะไรนะคะ
หน้าที่สิบสามนี่เห็นไหม เห็นหน้าจอครูแพมไหม
แอปไมไมโครซอฟท์เวิร์ดด้วย
เปิดที่หน้าสิบสามนะคะ หน้าสิบสามเราจะเรียนในเรื่องของการรู้จักไฟล์และโฟลเดอร์ ทีนี้ครูแพมจะอธิบายให้ฟังว่าไฟล์คือแฟ้มข้อมูลหรือข้อมูลต่างๆที่บันทึกเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็อย่างเช่นพวกโปรแกรม Scratch ไลน์ Facebook โปรแกรม Paint ต่างๆ อันนั้นเราเรียกว่าไฟล์ แต่ถ้าเกิดโฟลเดอร์ก็คือ เราไว้เอาไฟล์ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Paint ไฟล์ Scratch ไฟล์ ไลน์ ไฟล์ Photoshop PowerPoint อ่า Excel Word เราเก็บไฟล์พวกนี้ไว้ในโฟลเดอร์ อ่า นี่คือความแตกต่างของไฟล์และโฟลเดอร์ ไฟล์ก็คือโปรแกรมนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ วิดีโอ เอกสารข้อมูลต่างๆ เราเรียกว่าไฟล์ แต่เมื่อเราจะจัดเก็บเราจะเอาไฟล์ไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ ซึ่งโฟลเดอร์จะมีหน้าตาเป็นแฟ้มสีเหลือง ในหนึ่งโฟลเดอร์เราใส่ไว้กี่ไฟล์ก็ได้ใส่ได้เยอะเท่าที่ต้องการ โฟลเดอร์สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ ในโฟลเดอร์ก็คือเราจะเอาข้อมูลใส่ลงไป ไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพวิดีโอหรือพวกนี้นะคะ เราจะเอาพวกไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอเนี่ยใส่ไว้ในโฟลเดอร์ นี่คือไฟล์นะคะ เด็กๆดูอันแรก Microsoft Word ที่เป็นรูป W สีฟ้า เด็กๆรู้จักไหม รู้จักไหม
รู้จักครับ
อ่ะ อันนี้คือ Word อันที่สองที่เป็นสีเขียวรูปตัว X อันนี้คือ Excel ไว้ใช้ในการคำนวณนะคะ ต่อไป Movie Maker Movie Maker เป็นไฟล์วิดีโอนะคะ ต่อไป PowerPoint PowerPoint เป็นไฟล์นำเสนอข้อมูล แล้วก็ Paint Paint เป็นไฟล์รูปภาพเด็กๆเคยใช้ Paint ไหมลูก ใครเคยใช้ Paint วาดรูปบ้าง
ผมเคย
เคยใช่ไหม อ่า ทีนี้
เคย เนี่ยฮะเพน
Paint ใช่ เราใช้ Paint วาดภาพนะคะ ทีนี้
Music pen ที่แปลว่าวาดรูปไม่ใช่ pen ที่แปลว่าปากกา
อ่า Paint ที่แปลว่าวาดภาพนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวครูแพมจะให้ดู ต่อไปเป็นการทำงานแบบ มันมีกิจกรรมที่หนึ่ง ซึ่งกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ย อ่าเด็กๆดู
Windows เพียงแค่เราพิมพ์ชื่อไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราต้องการลงไป ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เลยค่ะ ในที่นี้คุณครูจะค้นหาโฟลเดอร์ พี สองขีดสอง ของเรานะคะ เรามาลองดูกันดีกว่า ว่าใครจะเป็นคนเก่งจำสิ่งที่คุณครูสอนไปในวันนี้ได้บ้าง เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทดลองทำกันค่ะ สำหรับใครที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็ให้ทำลงในใบกิจกรรมที่ ยี่สิบสาม แบบมีคอมพิวเตอร์ใบนี้นะคะ ส่วนใครที่ไม่มีก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะคุณครูก็ได้เตรียมใบกิจกรรมที่ ยี่สิบสาม แบบไม่มีคอมพิวเตอร์ใบนี้ ไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งไลน์มาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเก็บใบงานไว้ส่งคุณครูอีกทีตอนเปิดเรียนด้วยนะ
รอครูแพมค่ะ
ครูให้เข้าในโปรแกรมด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง ทีนี้โปรแกรมนี้ เด็กๆวาดรูปได้ไหมลูก เด็กๆวาดรูปได้ไหมคะ
ผมว่า
อ่า
อันแรก
ครูแพมจะให้เด็กๆนะคะทำอันที่หนึ่งคือทำอันนี้ อ่าทำหน้านี้ตอนที่หนึ่ง
เขียนในใบงานหรือว่า
ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่รูปภาพและโปรอ่ะและไฟล์โฟลเดอร์ให้ถูกต้อง เด็กๆไม่ต้องวาดสวยๆก็ได้นะลูก เอาวาดที่ตัวเองเข้าใจนะคะ แต่คล้ายๆของครูแพม
ครูแพมคะเขียน เขียนในกระดาษรายงานหรือว่าเขียนในหนังสือว่าเขียนใน
ในสมุดลูกในสมุด ในสมุดคอมพิวเตอร์ของเราอะค่ะ ไปเอาหยิบสมุดมาทำลงในสมุดมีทั้งหมดสี่ข้อ
ค่ะ เขียนวันที่ครับ
เขียนค่ะลูก เขียนวันที่ให้เรียบร้อยอ่ะวาดรูปเสร็จเด็กๆก็เด็กๆเขียนแบบนี้เลยนะวาดรูปแล้วก็ไฟล์วิดีโอวาดรูปแล้วก็ไฟล์เอกสารวาดรูปเค้กแล้วก็โฟลเดอร์แล้วก็วาดรูปวิดีโอแล้วก็ไฟล์รูปภาพนะคะแล้วเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง เดี๋ยวครูแพมจะพาเฉลย
เท่าไหร่แล้วครับ
ใครอยากระบายสีระบายได้นะลูก
ครูแพมค่ะทำในสมุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำในสมุดคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ
ครูแพมครับวันนี้วันที่เท่าไหร่หรอครับ
วันนี้วันที่สิบแปดค่ะครูแพมใส่วันที่ให้
ในสมุด
เด็กๆเขียนวันที่ย่อ
ใช่ไหม อันนี้ในสมุด
No อันนี้ไหน
อันนั้นคือหนังสือค่ะลูก อันนั้นคือแบบฝึกหัดนะคะ สมุดก็คือเล่มสีน้ำตาลของเรานะลูกนะ สมุดคือเล่มนี้ สมุดคือเล่มนี้นะคะ สมุด นี่คือสมุด อ่าใช้สมุดนะคะ เด็กๆมีสมุดของตัวเองอยู่แล้วนะลูกนะ ไฟล์โฟลเดอร์วิดีโอก็คือจะเป็นรูปวิดีโอ ไฟล์เอกสารเมื่อกี้ครูแพมไปบอกไปแล้วนะคะว่าไฟล์เอกสารคือไฟล์ Microsoft Power เออ Microsoft อะไรนะ โฟลเดอร์ครูแพม
Microsoft Word ค่ะ
อ่าโฟลเดอร์ครูแพมบอกแล้วมันมีสีอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่ต้องบอกเพื่อนนะ ใครวาดรูปเสร็จแล้วโยงได้เลยนะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูแพมจะพาเด็กๆมาเปลี่ยนชื่อแฟ้มเอกสาร เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์งาน เปลี่ยนยังไง มองเห็นใช่ไหมคะ เด็กๆมองไม่เห็นบอกครูแพมนะลูกครูแพมจะได้ขยายให้ เด็กๆรูปรูปที่เป็นรูปวิดีโอตรงเนี้ยเด็กๆเด็กๆวาดแค่สี่เหลี่ยมแล้วก็มีจุดสี่เหลี่ยมๆข้างๆก็พอไม่ต้องวาดรูปข้างในก็ได้รูปข้างในมันจะวาดยากนะคะ เด็กๆไม่ต้องวาดรูปข้างในนะ
แต่หนูก็
อ่ะใครอยากวาดวาดได้ใครวาดใครวาดสวยวาด
คุณครูแพมครับต้องเขียนวันที่ไหมครับ
เขียนเป็นวันที่ย่อลูกสิบแปดพฤศจิกายนหกสี่ วันนี้วันที่สิบแปดนะคะ พอจุดอ่ะพอพานจุดยอยักษ์จุด หกสี่ค่ะ ทันไหม สิบแปดแล้วก็วรรคพอจุด ยอยักษ์จุดแล้วก็วรรคแล้วก็หกสี่
แปดจุดพอจุดยอ จุดหกสี่ครับ
ใช่ลูกปิดไมค์ด้วยนะ เสร็จแล้วปิดไมค์ด้วยนะ ทุกคนตั้งใจทำงานมากเลยอ่ะ เงียบ ระบายสีได้นะลูก ระบายสีด้วยก็ดีนะคะ จะได้สวยๆ
นี้ ครูแพมค่ะ ตอนนี้หนูวาดภาพสุดท้ายอยู่ค่ะ
เก่งมากค่ะ เด็กๆระบายสีด้วยนะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วรอเพื่อนก่อน
แล้วระบาย
เดี๋ยวครูแพมจะพา ทำเดี๋ยวครูแพมจะพาเฉลย
คุณครูคะแบบนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ โอเค สวยเลย โอ้โห เพื่อนทำสวยมาก โอเคค่ะ
คุณครูคะ
ได้ค่ะ
คุณครูคะ
ค่ะ
คุณครูคะหนูหนูว่าเค้กเหมือนแฮมเบอร์เกอร์มากเลยค่ะ
ได้ค่ะ อ่ะครูแพมให้เวลาอีก เด็กๆเหลือเยอะไหมลูก
ผมเสร็จแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนที่ยังไม่เสร็จก่อน เพราะว่าครูแพมจะได้เฉลยพร้อมกัน
ตอนนี้ผมกำลังเขียนคำวีโอ อยู่ครับ
ได้ค่ะปสองวาดรูปสวยมากเลย สวยกว่าพี่ๆอีกครูแพมเห็นแล้วว่าปสองชอบวาดรูประบายสี อ่ะทีนี้คาบนี้หมดชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้านะลูกนะ โอเคไหมคะ อันนี้มีใครยังไม่เสร็จไหมลูก แคปแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ผมผมโยงเส้นแล้วก็ระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
โอเค เสร็จหลายคนแล้วทั้งนั้นครูแพมปิดเลยนะคะ ทีนี้คนที่ยังไม่ได้โยงเส้น
ภาพต่อไปภาพ Scissor Cat เหรอ
อ่าต่อไปเด็กๆ เอาเป็นการบ้านนะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ
ผมทำเอ
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ